ให้โลกทุกวันนี้ปังปวนนี่เราควรคิดนักแปรผิดในสื่อโซเชียล เอ้ยเดี๋ยวจะมีปัญหา หากเราใช้ทุกวิธีนะมีปัญญา หากเราใช้ทุกวิธีนะเราก็มีปัญญายุคสังคมกลมนา หูตาไว เราละลายใจไอ้จีแควดบุกเรานกตามเปือนนี่ละนี้ แล้วบางละลายใจไอ้จีนี่แควดมุกบุกตามเพื่อน ไม่ลืมเลือนเพื่อนกัน มันกดเลย บางโทเจในโลกก็หลายสบายใจจะเป็นภัยอันตราย จำไว้เถิด หากเธอรู้ไม่ทัน
หวัดดีครับคุณนุ้ยว้า
สวัสดีกับคุณถิงฮิ
เฮ้เด้นุ้ยโอ้นี่เบอร์งานวัดบ้านเราจัดขึ้นเร็วงานกลางเรือนจัดขึ้นเร็วนี่ก็ตามมาล่วงนุ้ยนี่นุ้ยนี่คุณนุ้ยนี่เฉยระว่างนี่แหละยบอยู่แต่ในน้ำไปน้อยอะนุ้ย
อ๋อคุณเจงยุคปัจจุบันเราต้องก้าวทันในที่เลยคุณเจงนี่ผมพอดีเอาไปพึ่งถ้อยโทรศัพท์มือถือมาไหมฮะ
ป่ะ
อันจึงผมไม่ออกไปจริงแล้วแต่งานวัดผมรู้นั่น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 ข้างบ้านเพื่อนใต้ลูกบวชล้านเคยแต่งงานผมรู้นั่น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 
เฮ้นี่หนุ่ยโอ้แต่ว่าผมได้ก้าวนี่เห็นว่าตึงหนุ่ยจะเป็นคนทันสมัยนี่เห็นว่าสมัครเควสเอ้ยสมัครลายเออไอ้จีมันไว้สรุนไอ้หนุ่ยนะ เออแล้วตึงใส่ปันเพื่อนมีปัญหาเลยไอ้หนุ่ย
พอดีมันมีปัญหาจักนิดเลยจริงเพราะว่าดีพอตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์มานี่โอ้เจ้าตัวมาจีบลุยกวน
โอ้ แล้วตึงทีนี้ไอ้หนุ่ย
นี่แต่ว่าเจ้าตัวมาจีบลุยโดยเฉพาะเด็กมาเลยนี่ตัวมาจีบเลยคุณเจง ตัวมาจีบว่ารักกับปีนู่นนุยปนูปนี้อยากจะแต่งงานกับปีนู่นนุยว่าปีนู่นนุยอยู่ดีว่าปะนั้น จึงทีนี้มันว่าพอดีว่าน้องอันอยากจะแต่งงานกับปีนู่นนุยแต่น้องอันยังคาดขาเติมกับเก่าอยู่เก่าปะนะว่าปะนั้น้
โอ แล้วตึงทีนี้
จึงเดี๋ยวนี้มันว่าปีนู่นนุยพอจะมีไหมถ้าว่านุยได้ใจเก่ากับกาเติมเร็วนี่นุยจะไปแต่งงานกับปีนู่นนุยทันทีว่าปะนั้น
อ๋อ
จึงทีนี้ก็กูได้แล้วเลยคุณจริงตั้งเหล็กตั้งน้ำท่วมรัฐบาลแจกให้9,000นั่นจริงแต่เด้มันยังขาดอยู่500เลยเด้
แล้วตึงตำปลื้อหนุ่ย
เรียบร้อยกับผมไปใกล้เม็ดโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นที่บ้านโซฟาค่ายหมดนั่นป้าไปใกล้จัดพอได้ตังค์มาเจ็ดได้มาเบิ้ลพอดีคุณทิ้ง ได้มาเมื่นตึงโอนไปให้9,500เจ็ดตึงมันว่าปีนู่นนุยนุยยังอยากจะมีการรถไปหาปีนู่นนุยว่าจะแต่งงานกับปีนู่นนุย
อ๋อ
จึงผมโอนไปหมดเลยจังเบิ้ลคุณเจงโอนไปหมดเลยนี่
เดี๋ยวที่ แล้วผมมีถามคุณนุ้ยสักคำที่ว่าอีเจ้านู้ที่ว่าคุณนุ้ยแลกกันได้ปอบหน้ากันสักคนแล้วไม่อ่ะ
ไม่ได้พบที่เลยคุณเทง
โอ้แล้วตึงตางนู้
โอ้เลวเลยจริง
อ๋อแล้วตึงที่นี่ปั่นเปลือนุ้ย
ชุน
โอ้ แล้วได้โต้ติดต่อมั้งไหมเหรอ
โตไปแล้วคุณเถงเพราะว่ามันเริ่มเงียบง่ายพอรุนทางเซ็ตมันไม่ตักมาเลยวันพุธสวัสดีนี่มันไม่ตักมาเลยควันดีนะพี่หนุ่ยไม่ผมเลยโต
อ๋อ
พอโตไปเซ็ตไม่รู้ก็เจงรับโตรับปลายใช่ปูดเลย
ว่าปรู้
เลขหมายของคุณไม่ได้เปิดใช้บริการในขณะนี้
โอ้ ไอ้หนุ่ย ไอ้นั่นเบื่อมึงตู้กับน้องมิดแล้ว
น้องมิดน้อยอะจริง
มิดชาชีพเลยไอ้หนุ่ย
โอ้
เอากันเล่ไอ้หนุ่ย นี่หนุ่ยผมมีแรกไงกวางร่างกายมนุษย์เรามีอวัยวะครบ32แต่โทรศัพท์มือถือนี่เป็นอวัยวะที่33อ่ะคุณหนุ่ยผมไม่ว่าเลยคุณหนุ่ยเพราะว่าเป็นของจำเป็นอันดับต้นๆในการดำรงชีวิตหนุ่ยไม่ว่าจะใช้ในเรื่องการศึกษานั่นการใช้ในช่องทางการสื่อสารการทำธุรกิจนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างการใช้สื่อโซเชียลนี่มันเป็นดาบสองคมหนุ่ย ไองานวิจัยนี่ก็พบว่า90%ของคนไทยเด็กเยาวชนคนไทยติดเกมนั่นติดพนันในเกมเด็กพูดคุยกับคนไม่รู้จักผ่านสื่อออนไลน์เหมือนคุณหนุ่ยตีทุกเด็กโลกันแล้ว
โอ้
มันนำไปอันตรายจนว่าทุกลอกไอ้เสียเงินนั่นทุกลวงละเมิดทางเพศที่นี่ทางที่ดีหนุ่ยไอ้คนโกงนี่เราจะต้องรู้คิดรู้จักใจรู้วิเคราะห์รู้แยกแยะคนไทยรุ่นใหม่นี่ต้องรู้จักเท่าทันสื่อ รู้ทันในสื่อสารสนเทศในปีพุทธศักราช 2568หน่อยไอ้คนโกงมิจฉาชีพมันมีหลายประเภท เช่นว่าการลอกลวงทางโทรศัพท์การลอกลวงทางสื่อออนไลน์การลอกลวงทางโซเชียลมีเดียการลอกลวงทางส่ง SMS ข้อความไอ้หน่อย ที่นี่คนไทยรุ่นใหม่นี่ต้องห่างไกลจากภัยเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทำได้ง่ายๆคือถือ5O เลยจะปลอดภัยหน่อย
ห้าโอนมีอะไรมั้งอะคุณทิง
โอ้หนึ่งก็เราอยากกดและนุยเราได้รับข้อความแปลกๆจากเล่งที่ไม่รู้จักหรือไม่ในใจฉันว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ปนาน ก็เราอยากไปกดและคุณนุ้ยไอ้ประการที่สองนะก็เราก็อยากโอนเงิน เพราะว่ามิจฉาชีพนี่มันมักใช้กลโกงในการลอกลวงเงินให้เราเสียเงินโดยเสมอประการที่สามก็เราอย่าเชื่อและคุณนุ้ยเพราะว่าหน่วยงานราชการและสถาบันการเงินไม่มีนโยบายการข้อตรวจสอบข้อมูลของส่วนบุคคล ประการที่สี่ก็เราอย่าบอกอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวจนชื่อเอ้ยนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีบัตรเครดิต ประการที่ห้าท้ายสุดท้ายที่สำคัญนั่นก็คือถ้ายิงคุยก็ยิงเพิ่มความเสี่ยงก็เราอย่าคุยวางสายก็แลนุยอย่ากดอย่าโอนเงินอย่าเชื่ออย่าบอกอย่าคุยทื่ออาโอและจะปลอดภัยเราจะไม่ตกเป็นภัยซื่อของมิจฉาชีพหน่อยโอ้โห
โอ้นี่แสดงว่าเบียร์ที่ผมโอนกระจุนน้องเจ้ามันก็ไม่ได้แต่งงานเว้นลงแล้วจริง เดี๋ยวถ้าจะลดระยะเวลาที่ผ่านมาในตื้อว่ามีไล่คนเลยมากหน้าไล่ตาโตมาให้กำลังอกกำลังใจกับคุณนุ่ยว่าปะนั้นโตกันมาเล่นกี่กรานนี่เองโตกันมาเล่นน้องคอน
น้องคนร้อยอ่ะนุ้ย
น้องคอนเทนเตอร์
โอ้อย่างนักไปหน้าโลยนุ้ยด้วยความปรารถนาดีจากกระป้อมนายนู่นนุยนายทิ้งชอบกดไลค์ใจกดแชร์อยากแลกกดติดตามสวัสดีกับโป้